สวัสดีครับ ตอนนี้เวลาตี 2 ครับ เดี๋ยวสิพาไปเลาะยางครับ อากาศหนาว อากาศเย็น ยางมันออกหลายครับ เดี๋ยวมันสิหล่นถ้วยหล่นโป๊ะครับ เดี๋ยวไปเลาะนำกันครับผม ตอนนี้ตี 2 ครับผม ไป ลุยเลย ไปครับ ลุยกันเลยครับ โอ้ สิเต็มแล้วครับ นี่ครับ นี่ ถ้าเพิ่นเอียงจั่งซี้นี่ครับ เดี๋ยวมันก็หล่นถิ่มครับ นี่ครับ สิเต็มแล้ว เราต้องเปลี่ยนครับ อันนั้นกวนแล้วครับ นี่แขวนแล้ว ตัวนี้กรีดถิ่มไว้นี่ครับ นี่ครับ สิเต็มแล้วนี่ครับ สิล้นแล้ว เดี๋ยวเราต้องหาเปลี่ยนครับ ต้องหาเปลี่ยน เปลี่ยนมาใส่ตัวนี้ครับ หาเปลี่ยนจั่งซี้แหละครับ ถ้าบ่เปลี่ยนบ่ได้ครับ หล่นถิ่มครับ เอาตัวเต็มไปใส่ต้นอีกต้นหนึ่งครับ ให้ตัวนี้เพิ่นหยาดลงต่อครับ นี่ครับ เอาตัวนี้มาใส่ต้นไหลซ่าครับ ตัวนี้ไหลซ่า ตัวนี้ไหลซ่า มาใส่ต้นนี้ครับ หน้าสูงครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่สูงอยู่ครับ ตัวนี้เปลี่ยนแล้วครับ ย้ายมาใส่ตัวนี้แล้วครับ มันสิหล่นถิ่ม ไปครับ ตัวนี้ก็สิหล่นถิ่มแล้วครับ ตัวนี้ เดี๋ยวตัวนั้นก็เต็มครับ เดี๋ยวเราไปหาเทครับ เทใส่ต้นนี้ไว้ครับ เทใส่ต้นนี้ไว้ ตัวนั้นมันไหลซ่าครับ ตัวนี้เพิ่นไหลเร็วครับ เทียนไว้ครับ เทไว้ เดี๋ยวเพิ่นสิล้นถ้วย เสียดายครับ เวลาเพิ่นล้นมาแล้วเสียดายเด้อครับ อดหลับอดนอนกรีด ไป ลุยต่อครับ อันนี้มีดเดียวครับ นี่ครับ กรีดคืนวานนี้มีดเดียว นี่เด้ อันนี้สิล้นแล้วครับ นี่ก็ได้ครับ ต้องเอาไปเทครับ ไปเท เอาไปเทเปลี่ยนครับ เทใส่ตัวน้อยไว้ครับ ตัวนี้เพิ่นออกน้อยครับ เทไว้ เทใส่ตัวน้อยนี่ครับ เพิ่นไหลซ่าครับ บ่เทบ่ได้ครับ หล่นถิ่ม อดหลับอดนอนกรีดเสียดายครับ หน้าหนาวครับ หน้าหนาวยางเพิ่นไหลดีครับ แต่ราคาเพิ่นอยากต่ำครับ เดี๋ยวนี้ครับ ราคาบ่สูงครับ ราคาต่ำครับ อันนี้ก็สิเต็มแล้วครับ นี่ครับ เทครับ เท เทครับ เอามาเทครับ มาเท มาเท เทใส่ต้นเพิ่นออกหน่อยนี่ครับ ไปหาเทใส่ต้นเพิ่นออกหน่อย หล่นมาแล้วเสียดายเด้อครับ เพื่อสิตื่นมายามเช้านะครับ หล่นถิ่มสะสายเบิดครับ เสียดายครับ ไปครับ ลุยต่อครับผม เลาะเบิ่งต่อ โอ้ เหลือนิดเดียวครับต้นนี้ ต้นนี้เหลือนิดเดียวครับ เหลือนิดเดียวนะครับ ฮอดแจ้งมานี่ หล่นพอดีครับ มาเทใส่ต้นที่มันไหลช้าครับ ต้นที่มันไหลช้า เราก็มาใส่เทไว้ครับ อย่าให้มันหล่นถิ่มครับ ถ้าหล่นถิ่มมาแล้วเสียดายครับ ต้นที่มันไหลช้าก็มาเทไว้ครับ นี่ครับ เทเทียนไว้ครับ เพื่อฮอดแจ้งฮอดสว่างนี่หล่นเสียเบิดครับ ต้องได้เลาะครับ นี่ครับ เพิ่งมีดที่สองเองครับ มีดที่สองหล่นถ้วยแล้ว ลอยซ่าตัวนี้ครับ อันนี้ก็ออกดีอยู่ แต่ว่าไหลช้าครับ ออกดีอยู่ แต่ว่าไหลช้า มีดแรก นี่มีดสองครับ ไปลุยต่อครับ นะครับ ต้นนี้สามถ้วยครับ ยังหยดติ่งๆ อยู่นี่ครับ ยังหยดเร็วอยู่ครับ ออกดีครับ ต้นนี้ออกแฮง ออกหลาย นี่ครับ สิเต็มแล้วครับนี่ จะได้เปลี่ยนไปแล้วครับนี่ นี่ครับ อันนี้กวนแล้วครับ นี่กวนแล้ว สามถ้วยพุ้นนะ สิได้เปลี่ยนเพิ่นครับ บาดนี้ สิได้จกตัวนี้ออก จกนี้ออกมาใส่แทนครับ ยังไหลแฮงอยู่ครับตัวนี้ เพื่อฮอดแจ้งนี่ ล่นถิ่มครับตัวนี้ ครับ นี่ครับ จกเปลี่ยนแล้วครับ จกออกเปลี่ยนแล้วครับ เดี๋ยวเพิ่นสิล่นถิ่ม จกออกเปลี่ยนแล้ว ไปหาต้นอื่นต่อครับ เบิ่งต้นอื่นต่อ เจ้าก็ล่นถิ่มปะแล้วก็บ่จัก ไป ลุย เบิ่งต้นนี้ครับ เหลือนิดเดียวครับ มาฮอดข้อมือครับตัวนี้ เพราะน้ำยางมันลงแล้ว มันสิเอนมาทางนี้ครับ นี่ครับ ลักษณะของถ้วยยางครับ มันสิเอนครับ เอนแล้วมันก็สิเฮ็ดให้น้ำยางออกทางนี้ครับ หยดลงทางนี้ เสียหายครับ ก็ต้อง มันหนักโพดครับ ต้องถ่ายครับ ถ่ายออก เทออก ไปใส่ต้นที่มันไหลช้า ต้นที่มันออกบ่หลาย ครับ เทไว้ ครับ ชอบคลิปนี้ก็ไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งติดตามไว้ครับ ใครที่ชมคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดี นอนให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ